สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอ ขายรถบรรทุกมือสองหรือรถพ่วงมือสองกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีรถมานำเสนอแค่พ่วงเดียวนะครับสำหรับวิดีโอนี้หรือคลิปนี้นะครับ เป็น Hino Perfia นะครับรหัสคัสซีเป็น เอฟ เอ็น สอง พี เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ ช่วงล่างก็เป็น แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ เครื่องยนต์เป็น พี สิบเอ็ด ซี นะครับสามร้อยยี่สิบแรงม้าเจ็ดเกียร์นะครับ พร้อมเข้าไร่ ขึ้นเขาเข้าไร่อ้อยกันได้เลยนะครับสองเพลาช่วงล่างใหญ่ แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ ตัวนี้ราคาแม่ลูกประกาศขายกันอยู่ที่ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ กระบะแม่ลูกก็ยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบทั้งแม่ลูกเลยนะครับ สวยๆนะครับเป็นเปอร์เฟียแท้สิบสองล้อจากนอกเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ กระบะสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ งานที่ผ่านมาและปัจจุบันนี้ก็ยังวิ่งข้าวอยู่ที่โรงสีนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ รถอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับก่อนออกเดินทางก็โทรทักทายกันมาหน่อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ หรือทางช่องทางของ TikTok นะครับ พวกนี้การันตีว่ารถพร้อมใช้กันเลยนะครับ พร้อมลุยพร้อมแบกกันได้เลยนะครับแต่งานที่ผ่านมาที่วิ่งอยู่นี้ไม่ได้แบกนะครับวิ่งข้าวนะครับ อพอดีฝนตกก็มา วันนี้ไม่ได้วิ่งงานก็ถือโอกาสมารีวิวให้คุณคุณท่านได้รับชมกันนะครับ สวดทรงสวยๆกันแบบนี้นะครับกระบะยาวก็อยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบทั้งแม่ลูกเลยนะครับสเปคก็คือกว้างสองเมตรห้าสิบนอกนะครับพร้อมใช้นะครับ เครื่องดีๆกันแบบนี้นะครับเครื่อง เครื่องสวยมากเลยนะครับ ขนาดวิ่งขนาดนี้ยังไม่มีฟันเลยนะครับ เครื่องแน่นๆฟิตๆกันเลยนะครับยังใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ เจ็ดเกียร์ การันตีว่ารถสวยนะครับคัสซีไม่มีสนิมไม่มีผุกันเลยนะครับ ราคาถือว่าชั่วโมงนี้ราคาถูกมากๆเลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ กระบะไม่มีตำหนิไม่มีที่ติกันเลยนะครับกระบะสวยๆนะครับ สภาพยางก็ยังไปวิ่งงานกันได้อีกยาวๆนะครับ สวยกันทั้งพ่วงเลยนะครับ ไม่มีบาดแผลนะครับ กระบะสวยมากเลยนะครับ คือรถวิ่งข้าวนะครับ กระบะไม่มีรั่วไม่มีผุกันเลยนะครับ ขนาดฝนตกน้ำยังขังเต็มเลยครับ ถ้ามายกดำไว้นะครับ คือกระบะยังยังกักน้ำได้อย่างอย่างดีเลยนะครับ ไม่รั่วด้านข้างด้วยนะครับ กระบะคือฟันธงว่าสวยนะครับ สภาพยางก็ยังใช้งานกันได้อีกนานนะครับ เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ แอร์เย็นนะครับ ลูกค้ารับไปก็ไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ต้องประกาศให้คุณคุณท่านได้รับทราบนะครับ เพราะ สำหรับพ่วงนี้นะครับ รถยังไม่ได้เข้าไปอยู่ที่เต็นท์นะครับ รถยังอยู่กับไซต์งานยังอยู่กับท่าข้าวหรือโรงสีกันอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นรถเต็นท์นะครับ สนใจจะ มาชมรถก็ทักทายกันมาก่อนนะครับ เพราะบางวันรถก็วิ่งงานอยู่นะครับ รหัสคัสซีเป็น เอฟ เอ็น สอง พี นะครับ เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเปรอะประนะครับ เครื่องยนต์ดังเพราะๆกันเลยนะครับ เครื่องการันตีเลยนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับ กระบะก็สวยนะครับ ช่วงกระบะก็โอเคอยู่นะครับ ยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนี้ก็ ไปวิ่งอ้อยกล่องอ้อยลำอ้อย หรือลูกค้าจะไปวิ่งอะไรก็แล้วแต่ครับ คือกระบะลงตัวมากๆเลยนะครับ ยาวเจ็ดเมตรยี่สิบทั้งแม่ลูกกันเลยนะครับ เป็นสามเพลาแท้นะครับ สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอกันได้เลยนะครับ อยากจะชม ตรงตรงจุดไหนส่วนไหนนะครับ พิเศษนะครับ ก็ทักทายกันมานะครับ เป็นดัมเตี้ยนะครับ ดัมเกษตรนะครับ เหมาะสำหรับไปบรรทุกอ้อยหรือบรรทุก อะไรก็แล้วแต่นะครับ กระบะความสูงของคอกก็น่าจะอยู่ที่สองเมตรสามสิบนะครับ ถ้าจำไม่ผิด กว้างก็สองเมตรห้าสิบนอกนะครับ ยาวก็แม่เจ็ดเมตรยี่สิบลูกเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้เท่ากันนะครับ ภายในหัวเก๋งเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ สวยๆ แอร์เย็นนะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ คุณลูกค้าจะได้รถสวยๆกันไปแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะซื้อกันแบบให้จัดส่งนะครับ ก็มีทีมงานนะครับ สามารถจัดส่งให้คุณลูกค้าได้จนถึงหัวบันไดบ้านกันเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยู่ในระดับ เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย กิโล หรือเป็นพันกิโลก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ แอดไลน์ทักทายกันมาให้จัดส่งกันได้เลยนะครับ มีทีมงานพร้อมจัดส่งถึงหัวบันไดบ้านกันเลยนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอ นะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ หรือคุณลูกค้าจะไม่สะดวกในการสแกนก็ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ก็เป็นเบอร์ที่มีไลน์นะครับ รถวิ่งข้าวกันอยู่ทุกวันนะครับ แต่พอดี ช่วงนี้ตักข้าวออกไปหมดแล้ว ก็พอดีฝนตกก็ ไม่ได้วิ่งงานก็ถือโอกาสมารีวิวให้คุณคุณท่านได้รับชมกันนะครับ จริงๆตรงลานนี้ก็จะกองข้าวแบบกองมาหึมาเลยนะครับ รถก็ประมาณ สิบ ยี่สิบ พ่วงก็มาช่วยกันขนออกไปนะครับ ไปลงตำรงสีต่างๆนะครับ เพราะรถไม่เคยวิ่งอื่นเลยนะครับ รถวิ่งข้าวอย่างเดียวนะครับ วิ่งข้าวเปลือก วิ่งเอาไปลงตำรงสีต่างๆ ในเขตภาคกลางนี่นะครับ ทางสายเหนือก็ขึ้นไปไปเอาข้าวมานะครับ ไปรับข้าวเปลือกมาแล้วก็มากองตากที่นี่นะครับ ตากเสร็จก็ตกตักทยอยไปลงตำรงสีต่างๆนะครับ เป็นรถที่วิ่งข้าวกันอย่างเดียวเลยนะครับ แต่กระบะการันตีว่าสวยได้มาตรฐานนะครับ กระบะสวยมากเลยนะครับ สวยทั้งนอกทั้งในเลยนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับ ไม่เป็นสนิม นี่แหละครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าลองชมดูครับ ขนาดฝนตกน้ำยังไม่รั่วออกด้านข้างเลยครับนี่ครับ กระบะสวยนะครับ ไม่มีรูไม่มีรูรั่วไม่มีอะไรเลยนะครับ ทั้งแม่ลูกเลยครับ สภาพเดียวกันนะครับ กระบะ น้ำจะไม่มีการรั่วออกด้านข้างเลยนะครับ ถือว่ากระบะทำมาอย่างสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ กระบะสวยๆพื้น สวยๆทั้งแม่ลูกเลยนะครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ จะเป็นการโทรทักทายหรือสแกน คิว อาร์ Code ทักทายด้วยทางไลน์ก็ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ถ้าอย่างไรทางช่องทางของ YouTube ก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เผื่อ อาคันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวพ่วงต่อๆไปหรือคลิปต่อๆไปอาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ สวัสดีทุกๆท่านไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ